มาแล้วเพื่อนๆมีอีกหนึ่งล้านครับเพื่อนๆโอ้ย นู่นนู่น นู่น นู่นนู่นนู่นเพื่อนๆโอ้ยใบไม้บัง นู่นเพื่อน เอ้ย โอ้ย เจออีกแล้วครับ เห็นอยู่ประมาณร้อยสิบแปดหลาเลยเดี๋ยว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 ตั้งก่อนแก๊ก
มันมีกี่ที่เท่าไหร่ครับเลย
สิบสี่ น่ามันน่าจะสิบสี่สิบห้าแล้วล่ะ นี่ ส่องพระอินทร์หรือไงวะกูตั้งกล้องก็ได้เออ อืม ดอกกระโชกกระโชกเพื่อนๆลูกหลักมีบ้างขึ้นตามซอกคงซอกหินครับเพื่อนๆ
พี่เคยมาลองนี้ที่
นู่นนู่นนู่นแกไปเอานู่น
ไหน
เอานู่น
ไหนวะ
นู่นไปทางป่าไผ่นู่น ดูดีๆนะนั่นน่ะตรงป่าไผ่นั่นน่ะเห็นเห็นอยู่ลานนึงนั่น
เห็นไหม
โอ้โห
มีที่ไหน
ป่าไผ่ข้างในนู่นนะ
ใช่ที่ไหนเรา
เดินเข้าไปดูก่อนพี่อย่าเพิ่งพูดฉันว่าฉันว่าเห็นอยู่ลานนึงเอ้า ฉันเด้งเดียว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 อยู่น่ะ เจอไหม
อืม
เออเดี๋ยวเก็บนี่ก่อนกันนะเดี๋ยวฉันไปดูเองก่อน
เนี่ย มันจะไปขี่โคตรไปกูกูอยู่ในป่า
เออแสบตาลายเนี่ย
กูเห็นอยู่ก็ขาวอยู่
เออ นี่ตั้งถ่ายวิดีโอเลยเนี่ย
ตั้งไว้ที่
ตั้งไว้แล้วนู่นน่ะ นู่นนู่นลูกหลักอยู่นู่นอยู่ข้างหินนู่นไปนู่น ไปคุยดูทางนู้นที่อยู่ใต้ใบไม้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยววางหัวก่อน
เห็นนางลอยหลานี่มันสายตาเหี่ยวนะจะว่าแกว่าฉันได้ยังไง มันธรรมดาเลย
โอ้
โอ้ย
หายไม่โดน
หมดแล้วมั้ง ตาย โอ้อีเป็นจะแตก อืม นู่นลูกหลักอยู่นู่นครับเพื่อนๆ แจ๋วเลย
แล้วกระเป๋าเขาลูดฟิตไปทางไหน
<laughs> บน โอ้ยวันนี้เป็นวันของเรา
จำไว้เด้อถ้าเห็นเห็ดเห็นเห็ดเขียวๆนี่ เจอแท้
อืม ตั้งหินนี่เป็น ครับครับ เห็ดลูกรักไปทางนู้น เนี่ยลูกรักนี่ เอ้ยพ่อแม่จ้า อยู่ใต้ไม้บางไหม นี่ท่านเห็นไหมพี่ เห็นนี่ โอ้ยโดนไม้ ค่อยดู
นี่ใช่เห็ดเขียวๆนี่คือใช่
อืม เห็ดละโงกอ่ะเนี่ย
เห็ดละงาก
อืม อืม แหลมเลยแหลมเลย